เมื่ออาถรรพ์แห่งไพรต้องการที่จะลองดีกับสองพรานผู้ต้องเอาชีวิตรอดการต่อสู้ระหว่างศาสตร์ลี้ลับจากไพรลึกมนตราอาคมที่ไร้ที่มาพรานแก้วกับพรานแสงต่อสู้เพื่อความอยู่รอดอสุรกายต้องฆ่าเพื่อชำระความโกรธที่มนุษย์กล้ามาลองดีในเขตคุ้มครองของมันใครจะอยู่ใครจะไป เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอ สองพรานกับสางไพร ฮะ โป่งข้าง พรานแก้วพึมพำออกมา เอาไงดีวะไอ้แก้ว นี่มันเล่นมาทั้งป่าเลย พรานแสงเอ่ยขึ้น จะรออะไรอยู่ล่ะไอ้แสงตัวไหนเข้ามาก็ยิงเลยสิวะ พรานแก้วว่าขณะนั้นป่าเบื้องหน้ามีอาการสั่นไหวกลุ่มของพวกดวงตาสีแดงนับสิบสิบคู่เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วบ้างวิ่งตามผืนดินบ้างไต่มาตามคาคบไม้กระสุนปืนของทั้งสองพรานโดยส่วนใหญ่จะเป็นลูกปลายและมีอยู่อย่างจำกัดฉะนั้นการรอจังหวะยิงเพื่อหวังผลจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จังหวะนั้น มีตัวที่บุกเข้ามาตัวหนึ่งมันเข้ามาอยู่ในระยะยิงที่พรานแสงคอยท่าอยู่แล้ว ก็ชิ่งเหนี่ยวไกลปืนใส่ทันที เสียงปืนแผดคำรามลั่นสนั่นป่ากระสุนลูกปลายพุ่งเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำร่างสีดำของอาคันตุกะประหลาดก็ล้มกลิ้งไปกับพื้นทันที เสียงปืนที่ทำให้พวกที่เหลือหมายที่จะเข้ามานั้นหยุดชะงักไปครู่ พรานแสงส่องไฟตามร่างตัวประหลาดสีดำที่เขายิงเมื่อแสงไฟประทะเข้ากับร่างนั้นเขาก็ถึงกับอุทานลั่น เฮ้ยพรานแก้วได้ยินเสียงเพื่อนอุทานออกมาก็หันไปถาม มีอะไรไว้แสงร้องสลั่น เอ็งดูนั่นสิวะไอ้ตัวที่ข้ายิงทีแรกตัวมันเป็นสีดำน่าเกลียด แต่ว่าพอข้ายิงมันตายมันกลับกลายเป็นลิงธรรมดา พรานแก้วได้ยินเช่นนั้นก็หันไปมองตามมือผู้เป็นสหายชี้ลงไปตรงที่พื้นดินสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้นคือร่างของลิงป่าสีน้ำตาลที่นอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่ ฮะ ลิงพวกนี้โดนวิญญาณพวกผีป่าเข้าสิง พรานแก้วเอ่ยยังไม่ทันสิ้นประโยคดีเสียงการเคลื่อนไหวในราวป่าก็เกิดขึ้นอีกครั้งพวกลิงที่ถูกวิญญาณผีป่าเข้าต่างมุ่งหน้ามาพร้อมๆกันพร้อมกันนั้นปืนในมือของทั้งสองพรานก็แผดเสียงสลับกันไปมา บางพวกบางตัวเข้ามาเกือบจะถึงต้นไม้ที่พรานทั้งสองอยู่ครั้นแล้วเมื่อเข้ามาถึงในเขตอาคมที่พรานแก้วทำเอาไว้มันก็กระเด็นกระดอนออกไปพรานทั้งสองต่างยิงใส่ไม่ยั้ง ไอ้แสงประหยัดลูกกระสุนหน่อยเว้ย พรานแก้วร้องบอกผู้เป็นสหาย ฝ่ายไอ้ตัวประหลาดตัวใหญ่ที่ยืนอยู่ในความมืดเห็นทีว่าลูกสมุนของมันทำอะไรพรานทั้งสองไม่ได้ มันก็ร้องขึ้นครั้งหนึ่งด้วยภาษาที่ประหลาดที่มนุษย์ฟังไม่เข้าใจ ฝ่ายพวกลิงผีที่ได้ยินเสียงนั้นมันก็พากันล่าถอยหายกลับเข้าไปในความมืดโอ้ย มันหนีไปแล้วอ่ะพรานแสงเอ่ยขึ้น อย่าเพิ่งชะล่าใจไปข้าว่ามันแปลกๆอยู่นะ พรานแก้วว่า เพียงอึดใจหนึ่ง หลังจากที่พวกลิงผีถดถอยออกไปทันใดนั้นก็แว่วเสียงคล้ายบทสวดดังแว่วออกมาจากในราวป่าเบื้องหน้า เสียงบทสวดมนต์ที่เป็นภาษาอะไรสักอย่างที่ดังมาครู่หนึ่ง ฉับพลันทันใดนั้นสายลมแรงก็กันโชกมาปานพายุห้างที่ทำขึ้นไม่ได้แข็งแรงเท่าไรนักก็เกิดอาการโคลงเคลงไปมาตามการเอ็นไหวของต้นไม้ที่ขัดห้างอยู่ วินาทีระทึกบังเกิดขึ้นอย่างฉับไว เมื่อห้างไม่สามารถต้านแรงลมได้เกิดอาการพังโครมลงมา ทั้งสองพรานที่ตั้งตัวคว้าคาคบไม้ไม่ทันก็ร่วงลงมากองอยู่กับพื้นพร้อมกับลูกห้างไอ้แสงเป็นยังไงบ้างวะพรานแก้วร้องขึ้นอ๋อ ช่วยข้าที ไม่รู้อะไรเสียบขาข้า พรานแสงร้องตอบพลางลุกขึ้นยืนพรานแก้วได้ยินเช่นนั้นก็ตรงเข้าไปคว้าเอาไฟฉายที่ตกอยู่จากนั้นก็ส่องไปที่ร่างของพรานแสงภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำเอาพรานแก้วรู้สึกเย็นวาบไปทั่วสันหลัง ภาพนั้นก็คือ ไม้ไผ่ที่ใช้ทำลูกห่างท่อนขนาดเกือบเท่ากับลำแขนเสียบทะลุขาข้างขวาของพรานแสงพรานแก้วรีบวิ่งเข้าไปหา ทนไว้นะเว้ยแสงพรานแก้วร้องบอกพร้อมกับใช้สองมือกำไปที่ท่อนไม้ไผ่ อ๋อเฮ้ยนั่นเองจะทำอะไรไว้แก้วพรานแสงร้องขึ้น ข้าจะดึงมันออกยังไงล่ะเอ็งอดทนไว้หน่อยนะเว้ย สิ้นเสียงประโยคพรานแสงยังไม่ทันได้ตอบอะไรพรานแก้วก็กระชากท่อนไม้ไผ่ออกจากขาของพรานแสงอย่างแรง โอ้ย โอ้ไม่บอกสักคำแล้วโอ้พรานแสงร้องขึ้นสุดเสียงสองมือผวาไปกุมแผลที่ต้นขาแทบที่จะในทันทีเลือดสีแดงสาดไหลออกอาบไปทั่วทั้งขาข้างนั้นกลิ่นเลือดที่ขาวคลุ้งทำให้เหล่าบรรดาลิงผีที่อยู่ในราวป่าเคลื่อนตัวเข้ามาหาอีกคำรบ พรานแสงเห็นเช่นนั้นเอื้อมมือไปคว้าไหล่ของพรานแก้วผู้เป็นสหายพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า แสง ปล่อยข้าไว้ที่นี่เถอะเอ็งรีบหนีไปซะ ไม่ได้เว้ยมาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกัน พรานแก้วว่ามือข้างหนึ่งก็ล้วงหาของบางอย่างในย่ามอึดใจหนึ่งก็หยิบเอาห่อผ้าบางอย่างออกมาพรานแก้วเร่งแกะห่อนั้นอย่างลุกลี้ลุกลนเมื่อห่อผ้าถูกแกะออกได้พรานแก้วก็หยิบเอาใบไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในห่อผ้านั้นออกมา ยกขึ้นบริกรรมคาถาคัดเลือดครู่หนึ่งจากนั้นก็ขยี้ใบไม้ใบนั้นใส่ลงไปที่แผลของพรานแสงมันเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งเมื่อใบไม้ที่พรานแก้วขยี้ใส่แผลของพรานแสงนั้นได้สัมผัสกับบาดแผลเลือดที่ไหลนองออกมาก็เกิดอาการหยุดไหลแทบจะในทันที พรานแก้วรีบฉีกเศษผ้าพันแผลให้พรานแสงจากนั้นก็ถลาไปคว้าปืนมาถือไว้ในมือสายลมที่กรรโชกแรงยังไม่หยุดพรานแก้วลุกขึ้นแล้วล้วงมือลงไปในย่ามคว้าเอามีดอาคมออกมายกขึ้นบริกรรมคาถาตัดลมตัดฟ้า พอว่าจบก็ตวัดมีดไปในอากาศสามครั้ง ฉับพลันทันใดพายุที่บ้าคลั่งก็สงบลงโอ้ดูท่ามันจะเอาเราตายจริงๆว่ะไอ้แก้วพรานแสงเอ่ยขึ้นพรางกระเถิบตัวไปคว้าเอาปืนของตนที่ตกอยู่ไม่ห่างก่อนจะคลานไปพิงที่โคนต้นไม้เออ ก็ให้มันมาสิวะคิดหรือว่าข้าจะให้พวกมันเอาชีวิตข้าไปง่ายๆพรานแก้วร้องขึ้นพลางยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วยิงใส่ไอ้ลิงผีตัวหนึ่งที่มันพุ่งเข้ามา เสียงปืนคำรามลั่นสนั่นป่าอีกครั้งพรานแสงที่พิงต้นไม้อยู่นั้นก็ยิงสวนตามๆกันไป ฝ่ายพรานแก้วเริ่มวิตกกังวลขึ้นอีกครั้งเมื่อเห็นว่าลิงผีเพิ่มจำนวนมากขึ้น ขืนสู้ต่อไปแบบนี้ ฝ่ายที่จะเจอจุดจบอันน่าสังเวชคือฝ่ายพวกตนเองเนื่องจากตอนนี้กระสุนในย่ามร่อยหลอลงไปทุกทีเสียแล้วแก้วไล่ผีพวกนี้ออกจากลิงได้คงจะดีไม่น้อยว่ะพรานแสงเปรยขึ้นพรางยกปืนยิงเป็นระยะ พรานแก้วได้ยินเช่นนั้นก็นึกอะไรขึ้นมาได้เขาล้วงมือลงไปในย่ามอีกครั้งควักเอามีดอาคมออกมายกขึ้นบริกรรมคาถาพรางสื่อจิตถึงเจ้าป่าเจ้าเขาจากนั้นก็ชูมีดอาคมขึ้นเหนือหัวก่อนจะปักลงที่พื้นดิน เมื่อมีดอาคมสัมผัสกับพื้นดินเหล่าบรรดาธรรมนไพรที่ถูกผีสิงอยู่นั้นก็เกิดอาการประหลาดขึ้นพวกมันพากันชักดิ้นชักงออยู่สักพักใหญ่และดูเหมือนสิ่งที่สิงร่างของพวกมันจะออกไปแล้วพวกลิงป่าที่ฟื้นคืนสติต่างแตกหนีกระเจิดกระเจิงเข้าไปในราวไพรกันจนหมดฝ่ายไอ้เจ้าตัวประหลาดที่คอยคุมผีในร่างลิงเห็นลูกน้องสมุนของมันแตกหนีก็เกิดอาการโกรธเกรี้ยวขึ้นมามันหวีดร้องตะเบงเสียงแหลมเล็กอันบาดลึกถึงขั้วหัวใจของมันออกมา เมื่อพรานทั้งสองได้ยินเสียงของมันถึงขั้นขาแทบทรุดเพราะเสียงอันเล็กแหลมของมัน ทำให้ผู้ใดที่ได้ฟังเกิดอาการร่างกายอ่อนแรงโดยเฉพาะพรานแสงที่มีอาการบาดเจ็บและจิตใจอ่อนแออยู่ก่อนแล้ว เสียงนั้นมันทำให้พรานแสงถึงขั้นมีอาการหน้าซีดเผือดแทบจะหมดสติ ฝ่ายพรานแก้วก็เช่นกันแต่ก่อนที่สติจะหมดลงก่อน พรานแก้วรวบรวมสติพยายามเล็งปืนไปในทิศทางที่คาดว่าไอ้เจ้าตัวประหลาดนั้นมันซ่อนอยู่ จากนั้นเสียงปืนในมือของเขาก็คำรามลั่นขึ้น กระสุนพุ่งออกจากปากกระบอกปืนพุ่งเข้าหายไปในความมืดเมื่อสิ้นเสียงปืนเสียงของไอ้ตัวประหลาดนั้นก็หายไปด้วยเช่นกันเมื่อพรานทั้งสองหลุดจากห้วยแห่งแสงมัจจุราชพรานแก้วก็เร่งเปลี่ยนกระสุนทันทีทว่าจังหวะนั้นเองพลันร่างสีดำทะมึนก็พุ่งเข้าชนร่างของพรานแก้วจนตัวเขาลอยหวือผ่านหน้าผู้เป็นสหายไป ไอ้ไอ้แก้วพรานแสงร้องขึ้นสุดขีดพร้อมกันนั้นก็ยกปืนขึ้นเล็งไปทางร่างสีดำที่มีในตาแดงเรื่อปานลูกตำลึงสุกจากนั้นก็เหนี่ยวไกปืน ร่างสีดำทะมึนเซไปตามแรงประทะของกระสุนปืนจนล้มกลิ้ง ด้านพรานแก้วในตอนนี้นอนจุกอยู่ที่พื้นปืนในมือตอนนี้กระเด็นหายไปทางไหนก็ไม่รู้ไอ้เจ้าตัวประหลาดเอง ที่ล้มด้วยแรงของกระสุนปืนมันรีบลุกขึ้นมาหันไปทางพรานแสงที่กำลังง่วนอยู่กับการเปลี่ยนลูกกระสุนเข้าไปในรังเพลิงไอ้เจ้าตัวประหลาดเห็นดังนั้น มันก็พุ่งเข้าหาด้วยความเร็ว มันใช้มืออันทรงพลังของมันคว้าหมับเข้าไปที่ลำคอของพรานแสงทันที ปล่อยนะโว้ย ปล่อยข้าปล่อยนะโว้ยพรานแสงร้องขึ้นพร้อมกับสะบัดตัวไปมาให้หลุดจากมือไอ้ผีร้าย แต่ดูเหมือนยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งไร้ประโยชน์เพราะมืออันทรงพลังนั้นยิ่งบีบแน่นเข้าไปทุกที พรานแก้วพยายามยันตัวให้ลุกขึ้นจนกระทั่งตั้งตัวได้เขามองหาไฟฉายที่ตกอยู่ไม่ไกลส่องกลับไปทางร่างพรานแสงภาพที่เห็นนั้น พรานแสงกำลังถูกไอ้ผีร้ายบีบคอเจียนใจจะขาดตายอยู่แล้ว ปืนของตัวเองก็ไม่รู้หล่นหายไปทางไหน พรานแก้วคว้าเอาท่อนไม้ขนาดเท่าลำแขนได้ก็วิ่งเข้าใส่ทันทีเมื่อเข้าไปได้ระยะเขาก็เงื้อท่อนไม้ขึ้นสุดแขนก่อนจะฟาดลงไปที่ร่างของไอ้ผีร้าย ฝ่ายไอ้ตัวประหลาดที่โดนท่อนไม้ตีเข้าอย่างจัง มือที่กุมลำคอของพรานแสงอยู่นั้นก็หลุดออกพร้อมกับร่างของมันล้มกลิ้งไปอีกครั้ง ครานี้ไอ้ผีร้ายมันลุกขึ้นได้มันก็เพ่นหายเข้าไปในความมืด ตัวตัวอะไรวะแรงเยอะชิบหายโป่งข้างมันไม่มีทางเข้ามาแบบนี้แน่นอน พรานแสงเอ่ยขึ้นพร้อมกับไอหอบออกมาสองสามที มือข้างหนึ่งลูบไปมาที่ลำคอเพราะความเจ็บปวด ข้าว่าไอ้นี่มันเป็นสางดงแน่วะ พรานแก้วว่าพลางใช้ไฟฉายในมือส่องหาปืนของตนไปด้วยจนกระทั่งพบ จากนั้นก็วกกลับมาที่พรานแสง เก็บของเร็วเข้าไอ้แสง อยู่ตรงนี้ต่อไปเราแย่แน่ ไอ้แก้วแต่ว่าเดินป่าตอนกลางคืนน่ะมันอันตรายนะเว้ย อันตรายน่ะข้ารู้ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วไอ้สางดงตัวนั้น มันกลับไปปลุกผีป่าของพวกมันกลับมาได้ แล้วทีนี้ เราจะได้เป็นผีเฝ้าป่าแน่ พรานแก้วว่าฝ่ายพรานแสงก็พยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจก่อนจะเร่งเก็บข้าวของใส่ย่าม ส่วนเนื้อหมูป่าที่ยิงได้นั้นต้องจำใจทิ้งมันไปเพราะตอนนี้สังขารตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวกลับออกไปได้หรือไม่ นาทีต่อมาพรานแก้วประคองร่างของพรานแสงออกจากป่า ฝ่ายไอ้ผีร้ายที่มันหลบไปตั้งหลัก บัดนี้มันได้กลับมาไล่ล่าพรานทั้งสองอีกครั้ง ในราวป่าด้านหลังของพรานทั้งสองเกิดเสียงกิ่งไม้หักโผงผางดังไล่หลังมา พรานแก้วพยายามพาผู้เป็นสหาย ออกจากป่าให้ทันก่อนที่ไอ้ผีร้ายจะตามมาทันแต่ดูเหมือนว่าการวิ่งของทั้งสองพรานนั้นจะช้ากว่าไอ้ผีร้ายเพราะแค่ไม่กี่อึดใจ มันก็โผล่มาดักหน้าคราวนี้เป็นการประจันหน้าเกิดขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้นี่เองที่พรานทั้งสองได้เห็นรูปร่างของไอ้ผีร้ายได้อย่างถนัดตา ร่างอันน่าเกลียดน่ากลัวของมันทำเอาพรานทั้งสองเย็นวับไปทั่วสันหลังเป็นครั้งที่เท่าไรไม่รู้ พรานแก้วและพรานแสงรีบตั้งสติ ยกปืนขึ้นยิงแบบไม่เล็งไปแทบจะพร้อมกัน ควันปืนสีขาวฟุ้งไปทั่วร่างไอ้ผีร้ายร่างไอ้ผีร้ายที่ดูเหมือนจะโดนกระสุนมันล้มกลิ้งไปกับพื้นก่อนยันตัวขึ้นมาตะเบงเสียงคำรามลั่น ออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว กระสุนทำอะไรมันไม่ได้เลยไอ้แก้วเนี่ยขนาดลงอาคมไว้แท้ๆ พรานแสงร้องขึ้น กระสุนทำอะไรมันไม่ได้ก็เอามีดอาคมของหลวงปู่ออกมาใช้เลยคราวนี้แหละจะได้รู้กันว่าใครจะอยู่ใครจะไป พรานแก้วพูดจบก็ทิ้งปืนชักมีดอาคมออกมากำชับไว้ในมือนั่นพรานแสงเห็นดังนั้นก็ทำตามเช่นกัน ฝ่ายไอ้ผีร้ายมันเห็นว่าฝ่ายมนุษย์ทำท่าตั้งหลักสู้มันก็กระโจนเข้าหาทันทีการต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้งไอ้ผีร้ายพุ่งเข้ามาหมายจะใช้ร่างกายของมันประทะเข้า ทั้งสองพรานเห็นเช่นนั้น ต่างกระโดดหลบไปคนละทาง พรานแก้วที่ตั้งหลักขึ้นมาได้ก่อนก็วิ่งเข้าใส่ไอ้ผีร้ายอย่างไม่เกรงกลัว มีดอาคมในมือถูกยกขึ้นจ้วงแทงเข้าหมายให้เข้าที่ลำตัวของไอ้ผีร้ายทว่ามันกลับเอี้ยวตัวหลบมีดได้มันหันกลับมากางกรงเล็บอันแหลมคมของมันตะปบเข้าที่กลางอกของพรานแก้ว โอ้โอ้ พรานแก้วร้องขึ้นสุดเสียงเมื่อกรงเล็บของไอ้ผีร้ายกรีดเข้าที่ผิวเนื้อ พรานแก้วทรุดหวบลงหงายหลังลงที่พื้น ผีร้ายเห็นดังนั้นมันก็ตามเข้าไปหมายจะใช้กรงเล็บของมันขยี้ร่างของพรานแก้วซ้ำอีกฝ่ายพรานแสงที่ยันตัวลุกขึ้นมาได้ เกรงว่ามีดอาคมที่อยู่ในมือจะทำอะไรมันไม่ได้จึงเร่งบริกรรมคาถาปลุกมีดสำทับเข้าไปอีกจากนั้นก็กระโดดแบบกระต่ายขาเดียวพุ่งเข้าใส่ไอ้ผีร้ายที่กำลังจะเดินเข้าไปถึงร่างของพรานแก้วเมื่อได้จังหวะพรานแสงก็จ้วงแทงเข้าที่กลางหลังของไอ้ผีร้ายทันที มีดอาคมที่กำกับด้วยคาถาแทงทะลุผิวเนื้อของไอ้ผีร้ายอย่างง่ายดายซึ่งต่างจากกระสุนปืนที่ยิงใส่เมื่อก่อนหน้านั้น คมมีดที่ทะลุผิวเนื้อเข้าไป ทำเอาผีร้ายกรีดร้องออกมาแบบไม่เป็นภาษาเสียงร้องของมันครานี้ทำเอาหูแทบแตกจนต้องยกมือขึ้นอุดหูไว้ เมื่อผีร้ายหยุดกรีดร้องมันก็หันควับมาทางพรานแสงพร้อมกันนั้น มันก็ยกเท้าขึ้นถีบร่างของพรานแสงอย่างรุนแรงจนร่างของเขากระเด็นกลิ้งไปตามพื้น ไอ้แสงพรานแก้วร้องขึ้นสุดเสียงเมื่อเห็นว่าผู้เป็นสหายไม่มีอาการไหวติงใดๆมือหนึ่งกุมหน้าอกอีกมือหนึ่งยกมีดอาคมชี้ไปทางไอ้สางดงที่ยืนเสยะยิ้มยิงฟันอย่างน่าเกลียดของมันไอ้ระยำคืนนี้ไม่มึงก็กูจะได้ตายกันไปข้างหนึ่งเข้ามาพรานแก้วคำรามขึ้น มือข้างที่กุมมีดอาคมยกเข้ามาจรดริมฝีปากพลางบริกรรมคาถาหัวใจหนุมานเพื่อเสริมกำลังจากนั้นใช้กำปั้นข้างนั้นทุบเข้าไปที่อกสามครั้งครั้นแล้วพรานแก้วก็เกิดอาการฮึกเหิมขึ้นมา กระโจนพุ่งเข้าหาไอ้ผีร้ายอย่างไม่เกรงกลัวและลืมไปเสียสนิทว่าตัวเองนั้นบาดเจ็บ การต่อสู้ระหว่างพรานแก้วกับผีร้ายเริ่มขึ้นอีกครั้ง ฝ่ายผู้เป็นมนุษย์ประเคนทั้งกำปั้นและมีดเข้าไปใส่ไอ้ผีร้ายจนมันได้รับบาดแผลไปแทบจะทั่วทั้งร่างฝ่ายไอ้ผีร้ายก็เช่นกันมันใช้กรงเล็บอันแหลมคมตะปบเข้าที่ร่างของพรานแก้วจนร่างของเขาแทบจะเต็มไปด้วยรอยกรงเล็บการต่อสู้ดำเนินไปอย่างรุนระทึกฝ่ายที่ดูทว่าจะอ่อนแรงก็เป็นฝ่ายของพรานไพรที่ต่อให้ใจสู้แค่ไหนร่างกายก็ไม่อาจต้านทานความเจ็บปวดไว้ได้นานพอ ซึ่งต่างจากไอ้สางดงที่ร่างกายของมันเป็นภูตผีไร้ซึ่งความกลัวและพละกำลังเหนือกว่าพรานแก้วตอนนี้อยู่ในสภาพที่เลือดท่วมไปทั้งตัวยืนยังแทบจะไม่ไหวได้แต่เพียงกัดฟันต่อสู้เท่านั้น ฝ่ายพรานแสงที่สลบเหมือดเพราะแรงถีบเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาเขายันตัวลุกขึ้นพลางสลัดหัวไล่ความมึนอยู่ครู่ ก่อนจะหันไปมองผู้เป็นสหายซึ่งบัดนี้กำลังตะลุมบอนกับไอ้สางดงอยู่ พรานแสงพยายามคว้าหามีดอาคมของตนอยู่พักหนึ่ง ครั้นแล้วก็นึกขึ้นได้ว่ามีดอาคมนั้นมันปักอยู่ที่หลังของไอ้ผีร้าย พรานแสงคิดได้เช่นนั้น ก็ยกมือขวาขึ้นจรดริมฝีปากพลางเร่งร่ายคาถากำกับเสือโคร่ง ปลุกเอาพลังยันเสือเพ่นที่สักอยู่กลางหน้าอกออกมาครั้นไล่พระคาถาจบก็ตบเข้าที่กลางหน้าอกสามที บัดนี้พรานแสงมีกำลังขึ้นมาอย่างผิดมนุษย์บาดแผลที่โคนขานั้นเขาลืมอาการบาดเจ็บไปเสียหมด เมื่อลุกขึ้นได้ เขาก็วิ่งกระโจนพุ่งเข้าใส่ไอ้ผีร้ายทันทีเป้าหมายนั้นคือมีดอาคมที่ปักอยู่กลางหลังของอสูรกายเมื่อถึงตัวพรานแสงก็ใช้มือคว้าเข้าที่มีดอาคมนั้นแล้วจึงดึงออกมาก่อนจะจ้วงแทงเข้าไปอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ไอ้สางดงร้องขึ้นอย่างสุดเสียงมันหันมาตวัดแขนตีเข้าร่างของพรานแสงอย่างแรงจนร่างของพรานแสงนั้นล้มกลิ้งไปอีกฝ่ายพรานแก้วที่เห็นว่าไอ้ผีร้ายมันเผลอตัวจากตนเขาก็พุ่งเข้าหามันพร้อมกับใช้มีดอาคมในมือแทงเข้าใส่ร่างไอ้สางดงสะดุ้งเฮือกเมื่อคมมีดแทงทะลุร่างของมันร่างไอ้สางบัดนี้ชุ่มโชกไปด้วยเลือดสีดำขาวคลุ้งไปทั่วบริเวณ มันพยายามสะบัดร่างพรานแก้วที่กอดรัดมันไว้และใช้มีดจ้วงแทงมันนับครั้งไม่ถ้วนท้ายที่สุดมันก็สะบัดร่างพรานแก้วจนหลุดมันหันมาทางพรานแก้ว มันร้องคำรามและกระโจนเข้าร่างพรานแก้วที่ล้มกลิ้งอยู่ที่พื้นความโกรธจัดเปล่งประกายขึ้นที่ดวงตาสีแดงของมันไอ้สางดงมันขึ้นค่อมร่างของพรานแก้วจากนั้นก็ใช้กรงเล็บของมันตะปบเข้าไปที่กลางหน้าอกของพรานแก้ว พร้อมกับออกแรงกดหมายจะควักเอาหัวใจของเขาออกมาให้ได้ พรานแก้วร้องขึ้นสุดเสียงเมื่อกรงเล็บอันทรงพลังจิกเข้าไปในเนื้อเขาพยายามใช้มีดที่อยู่ในมือจ้วงแทงเข้าไปที่ร่างของไอ้ผีร้าย หวังว่าความเจ็บปวดที่มันได้รับจะทำให้มันผละออกจากร่างของเขาแต่นั่นมันกลับไม่เลย มันยิ่งเพิ่มแรงกดลงมามากขึ้นหน้าอกของเขาตอนนี้แทบจะหักเสียให้ได้ พลันทันใดนั้นก่อนที่อวสานของชีวิตพรานแก้วจะมาถึงฉับพลันไอ้สางดงมันก็ร้องขึ้นสุดเสียง เมื่อพรานแสง พุ่งเข้ามาใช้มีดแทงเข้าที่กลางหลังของไอ้สางดงจนทะลุหน้าอก ไอ้แสงตัดตัดหัวมันเลยตัดหัวมันเลย พรานแก้วร้องขึ้น ฝ่ายไอ้สางดงที่ได้ยินว่าอีกฝ่ายจะกระทำการตัดหัวของมัน มันก็ทำท่าจะลุกขึ้น แต่ทว่าพรานแก้วคว้าแขนของมัน ดึงไม่ให้มันลุกขึ้นได้ เร็วสิไอ้แสงตัดตัดหัวมันตัดหัวมันเลยพรานแก้วร้องสั่งอีกครั้งสิ้นประโยคพรานแสงสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ก่อนจะเงื้อมือขึ้นสุดแขนแล้วฟันฉับเข้าที่ก้านคอของไอ้สางดง พรานแสงกระหน่ำฟันลงไปที่ก้านคอของไอ้สางดงอยู่หลายครั้งจนมันขาดออกจากกันเมื่อหัวกับร่างแยกออกจากกันแล้ว ดวงตาสีแดงเรือที่ประดับอยู่บนหัวอันน่าเกลียดน่ากลัวนั้นก็ค่อยๆรีและดับลงไป ฝ่ายทั้งสองพรานที่เอาชนะไอ้สางดงได้ ก็ถึงกับทรุดร่างนอนแผ่หลาอ่อนแรงลงตรงนั้น ความอ่อนล้าบวกกับอาการบาดเจ็บของแต่ละคน ทำให้สติของพวกเขาค่อยๆรีลงจนกระทั่งมืดดับไป รุ่งอรุณของวันใหม่หมู่ไก่ป่าต่างส่งเสียงขันดังระงมไพร หยดน้ำค้างที่เกาะอยู่ตามยอดไม้ ร่วงหล่นลงสู่พื้นเบื้องล่างดังเผาะแผะหยาดน้ำค้างอันเย็นจะเยือกหลายหยดตกกระทบกับร่างของทั้งสองพรานที่นอนสลบอยู่ในท่ามกลางหมู่ไพร พรานแก้วสะดุ้งเฮือกตื่นขึ้นเมื่อหยาดน้ำค้างหล่นกระทบผิวกาย พรานแก้ว พยายามดึงร่างอันปวดร้าวให้ลุกขึ้น ทั้งหัวในตอนนี้มีอาการหนักอึ้งปานถูกภูเขาทั้งลูกทับไว้ ไอ้แสง ไอ้แสงเว้ยไอ้แสงตื่นได้แล้ว พรานแก้วคลานไปเอื้อมมือไปเขย่าปลุกเพื่อนที่นอนสลบอยู่ไม่ห่างกันนัก เขาพยายามเขย่าพรานแสงอยู่นานกว่าพรานแสงจะได้สติฟื้นขึ้นมา เมื่อทั้งสองฟื้นขึ้นมาได้แล้ว ก็มองไปที่ร่างของไอ้สางดง ก็ถึงกับอุทานออกมาแทบจะพร้อมกัน ร่างที่พวกเขาต่อสู้ด้วยเมื่อคืนนั้นมันกลับกลายเป็นซากแห้งกรังอันน่าชวนสยอง นั่นเอง ที่ปลุกสติของพรานทั้งสองให้รีบออกไปจากที่นี่เสียโดยไว วันนั้นทั้งวันพรานทั้งสองพยายามแบกสังขารอันอ่อนล้ากลับสู่หมู่บ้าน จวนค่ำทีเดียวที่พวกเขากลับถึงหมู่บ้าน เหล่าบรรดาชาวบ้านที่เห็นพรานทั้งสองกลับมาพร้อมสภาพปางตาย วิ่งกรูกันเข้ามาพยุงโดยเฉพาะคนในครอบครัวของพรานทั้งสองต่างวิ่งเข้ามาหาด้วยความเป็นห่วง และนั่นเอง หลังจากที่พรานทั้งสองอาการดีขึ้น จึงได้เล่าเรื่องราวที่พวกตนผจญมาให้เหล่าบรรดาชาวบ้านที่มาไต่ถามได้ฟังว่าพวกตนไปประสบพบเจออะไรมา และสุดท้าย พรานทั้งสองก็พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า
จงเชื่อในสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่
จงเชื่อในสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่ ตัก